คุณจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณคือ Star seeds หรือไม่ ต่อไปนี้คุณคือลักษณะเฉพาะโดยทั่วไปของเหล่า Star seeds ที่มาจากกลุ่มดาวลูกไก่ พียเดียน ซึ่งหากคุณมีคุณลักษณะส่วนใหญ่ตรงตามนี้ มันก็เป็นไปได้ว่าคุณคือ Star seeds จากกลุ่มดาวลูกไก่ แต่ก็ยังมี Star seeds ที่มาจากกลุ่มดาวอื่นๆอีกด้วยเช่นกัน คุณลักษณะเฉพาะโดยทั่วไปของเหล่า Star seeds ที่มาจากกลุ่มดาวลูกไก่พียเดียน 1. เกิดหลังปี 1968 หรือพ.ศ. 2511 อาจจะมีบ้างที่เกิดก่อนปีนี้ แต่ว่าปีนี้คือปีที่มีการเริ่มต้นครั้งใหญ่ 2. รู้สึกว่าตัวเองมาจากที่โน่น ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ชัดเจนและง่ายที่สุดเรื่องหนึ่ง กับการที่คุณจะมีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าคุณมาจากดาวดวงอื่น และรู้สึกว่าบ้านที่แท้จริงของคุณอยู่ที่นู่นไม่ใช่ที่นี่ 3. รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนอก คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตนี้มากเท่าใดนัก คุณอาจสังเกตว่าพี่น้องคนอื่นๆ หรือเด็กในครอบครัวอื่นๆ เขาช่างเป็นคนในครอบครัวของพวกเขาจริงๆ แต่สำหรับคุณดูเหมือนไม่ใช่ และความรู้สึกแบบว่าคุณเหมาะหรือเข้ากับสิ่งใดได้ดีนั้น จะยังไม่เกิดขึ้นกับคุณ ตราบใดที่คุณยังไม่ได้เจอเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาว คนอื่นๆ และเมื่อคุณได้พบพวกเขาแล้ว คุณจะเข้าใจได้ทันทีและมีความสุข 4. เป็นคนที่ออกแนวชอบอภิปรัชญาหรือต่อต้านศาสนา คุณรู้สึกไม่ค่อยเชื่อถือในหลักคำสอนของศาสนาต่างๆในโลกสักเท่าไหร่นัก และเคยพยายามอย่างมาก เพื่อที่จะยึดมั่นศรัทธาในระบบความเชื่อของศาสนาใดศาสนาหนึ่ง หรือมากกว่าหนึ่งศาสนา แต่ท้ายที่สุดระบบความเชื่อเหล่านั้นก็ยังไม่สามารถทำให้คุณพึงพอใจขึ้นมาได้ และอาจทำให้คุณปฏิเสธทั้งหมด หรือเลือกที่จะค้นหาระบบความเชื่ออื่นๆ ที่ถูกใจคุณมากกว่า หรืออาจจะสร้างระบบความเชื่อของคุณขึ้นมาเองก็เป็นได้ คุณอาจมีพลังจิตหรือความสามารถพิเศษเหนือมนุษย์อะไรบางอย่างด้วยก็เป็นได้ เช่นอ่านใจผู้อื่นได้ ตาทิพย์ หูทิพย์ เป็นต้น 5. ไม่ใส่ใจกับการจดจำวันและเวลา คุณอาจเป็นคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับการจดจำสิ่งต่างๆ เช่น วันเกิด เป็นต้น คุณอาจมีปัญหาเกี่ยวกับการรักษาเวลาตามกำหนดการ และอาจจะไปตามนัดก่อนหรือหลังเวลานัดมากเกินไปอยู่บ่อยๆ เพราะดูเหมือนวันเวลาที่ยึดถือตามนาฬิกาแบบนี้ มันใช้ไม่ได้ผลนักกับคุณ 6. ชื่นชอบเทคโนโลยี คุณเป็นผู้ที่รักอุปกรณ์และเครื่องมือเครื่องใช้ที่ทันสมัย และสามารถค้นหาวิธีการใช้งานพวกมันได้เองโดยธรรมชาติ โดยแทบไม่ต้องอ่านคู่มือการใช้งานเลย 7. มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คุณอาจรู้สึกว่าโลกนี้ช่างมีแต่ความรุนแรง ที่มีแต่การรบราฆ่าฟันกัน และความโกรธแค้นชิงชังซึ่งกันและกัน และถ้าเกิดสงครามขึ้นจริงๆล่ะก็ เป็นไปได้ที่คุณจะเลือกที่จะไม่ไปต่อสู้กับเขา แต่จะขออยู่อย่างสงบมากกว่า คุณอาจรู้สึกหรือไม่รู้สึกขัดแย้งในตัวเอง แต่คุณก็จะเลือกที่จะทำให้โลกรอบๆตัวคุณมีแต่ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และความสงบสุข คุณไม่ต้องการที่จะควบคุมผู้อื่น และคุณก็ปฏิเสธที่จะให้ผู้อื่นมาควบคุมคุณด้วย คุณทนต่อการกระทำที่โหดร้ายป่าเถื่อนต่อสัตว์ เด็ก สตรี หรือสิ่งอื่นๆไม่ได้ 8. มีความเสมอภาคและกำกวมทางเพศ คุณอาจไม่เข้าใจว่าการเป็นเพศหญิงหรือเพศชาย มันมีความสำคัญอะไรนักหนา คุณให้เกียรติและให้ความเสมอภาคกันกับคู่ชีวิตของคุณ และคุณก็คาดหวังว่าจะได้รับการตอบสนองในเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน การต่อสู้เพื่อสิทธิทางเพศเป็นเรื่องไร้สาระสำหรับคุณ เช่นการเรียกร้องสิทธิสตรีเป็นต้น และบางทีคุณอาจไม่ใช่คนที่ชอบเฉพาะเพศตรงข้ามเท่านั้นก็ได้ หรือคุณอาจเป็นคนที่มีลักษณะของทั้งเพศหญิงและเพศชายอยู่ในคนคนเดียวกันก็ได้ 9 มีความรักที่ยิ่งใหญ่ต่อทุกๆด้านของธรรมชาติ รวมทั้งไกอา ป่าไม้ ภูเขา ทะเล สัตว์ป่า และอื่นๆ คุณมีความรู้สึกที่พิเศษอยู่ภายในลึกๆว่ามันต้องมีความสัมพันธ์ที่ลี้ลับอะไรบางอย่างระหว่างปลาโลมาและปลาวาฬ เหมือนว่าพวกเขาเป็นพี่น้องกับคุณไม่ใช่แค่สัตว์โลกโง่ๆตัวหนึ่งเท่านั้น 10 ไม่ใช่คนที่เห็นแก่เงินเป็นใหญ่ ระบบที่เชื่อว่าเงินหมายถึงอำนาจ และโครงสร้างแบบธุรกิจหรืออะไรทำนองนี้ไม่ใช่วิถีทางของคุณเลย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะอยู่ร่วมกับมันไม่ได้ และก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะประสบความสำเร็จอย่างสูงในระบบนี้ด้วย แต่คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยสบายใจนักที่จะต้องมาทำแบบนี้ คุณไม่ชอบทำงานประจำและไม่ชอบโครงสร้างการทำงานแบบบริษัท คุณจะไม่ชอบทำตามกฎระเบียบและไม่ชอบทำงานในสภาวะแวดล้อมที่เข้มงวด คุณไม่ค่อยเคารพเชื่อฟังผู้มีอำนาจจนบางคนต้องพยายามแสดงให้เห็นว่าเขาควรค่าแก่การเคารพนับถือของคุณ คุณเป็นลูกจ้างที่แย่มากๆอีกด้วยและบ่อยครั้งที่คุณคิดจะถอนตัวซะให้รู้แล้วรู้รอดไป แล้วกลับไปอยู่บ้านนอกทำไร่ไถนา หรือไม่ก็ไปรวมกลุ่มกับแก๊งอันธพาลที่ไหนสักแห่งก็ได้ สรุปแล้วคุณค่อนข้างจะเป็นคนขี้เบื่อง่าย ซึ่งปัญหาเหล่านี้มันได้ค่อยๆถูกสะสมมาตั้งแต่ตอนที่คุณไม่ชอบโรงเรียนหรือสถานศึกษาใดๆ เพราะระบบการศึกษาของมนุษย์โลกใช้วิธีการสอนให้เคารพเชื่อฟังและสอนโดยการสอนให้จำแทนที่จะเป็นการเรียนรู้แบบแบ่งปันประสบการณ์ให้ฟัง รวมความแล้วคุณเป็นคนที่ไม่ชอบแนวความคิดเกี่ยวกับเรื่องเงินเอามากๆ เพราะแทนที่พวกเขาจะมองคุณค่าของคุณจากความเป็นคุณ แต่พวกเขากลับมองคุณค่าของคุณจากเงินของคุณ ว่าคุณมีมากแค่ไหนแทน 11 ชอบหลีกหนีความจริง คุณชอบที่จะหลีกหนีเข้าไปอยู่ในโลกแห่งจินตนาการ และสร้างโลกในฝันขึ้นมาในความคิดของคุณเอง คุณอาจจะถูกดึงให้เข้าไปเกี่ยวพันกับการใช้ยาหลอนประสาท เพื่อให้เกิดจินตนาการได้มากขึ้นด้วย พฤติกรรมด้านลบเหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อคุณมีแนวโน้มที่จะถลำลึกแล้วว่าโลกนี้ช่างหนักหนาสาหัสและโหดร้ายเหลือเกิน โลกนี้ช่างยากลำบากเหลือเกิน คุณอาจจะมีแนวโน้มที่จะหันไปหายา แอลกอฮอล์ หรือสิ่งอื่น เพื่อช่วยให้คุณหลบหนีความเป็นจริงที่ปวดร้าวเหล่านี้ได้ แต่การทำเช่นนั้นจะทำให้คุณล้มเหลวในการต่อสู้ และล้มเหลวในการพัฒนาโลกที่คุณเคยตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้น และมันยิ่งทำให้เกิดปัญหาซับซ้อนมากขึ้นไปอีก ที่อาจทำให้คุณคิดอยากทำลายตัวเองมากยิ่งขึ้นไปอีก หากคุณยังคงลุ่มลึกอยู่กับความสะเทือนใจ และไม่ควบคุมชีวิตและการกระทำของตัวเอง คุณอาจจะเป็นโรคจิตหรือโรคประสาทได้ อันสืบเนื่องมาจากความแตกแยกทางจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นผลมาจากการที่คุณรู้สึกว่าโลกใบนี้ช่างไม่สอดคล้องกับจิตสำนึกแห่งความเป็นหนึ่งเดียวอย่างที่คุณคาดหวัง 12 ความคิดสร้างสรรค์ คุณเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มาก และรักในงานสร้างสรรค์ของผู้อื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นดนตรี ศิลปะ สถาปัตยกรรม ความงาม การประกอบอาหาร ซึ่งล้วนแล้วแต่ทำให้คุณหลงใหลได้ทั้งนั้น 13 เชื่อง่าย คุณค่อนข้างจะเป็นคนที่เชื่อง่ายเรื่อง UFO และสิ่งมีชีวิตต่างดาวค่อนข้างง่าย และเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับคุณ อีกทั้งแนวคิดที่ว่าทุกอย่างล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็เป็นความคิดที่คุณยอมรับได้อย่างแบบสบายๆ 14 คุณลักษณะในทางกายภาพ เนื่องจากร่างกายของมนุษย์โลกก็มาจากการผสมผสานกันของพันธุกรรมจากเหล่าพันธุ์ต่างๆ จากดวงดาวหลายๆดวง ดังนั้นคุณจึงอาจนำคุณลักษณะทางกายภาพของคุณติดตัวมาด้วยก็ได้ แต่มันก็มีความสำคัญน้อยกว่าคุณลักษณะทางด้านจิตวิญญาณ และพันธุกรรมของคุณก็จะเป็นสิ่งที่กำหนดแถบแห่งความเป็นไปได้ขึ้นมา แต่กายภาพของคุณก็อาจจะไปดึงดูดให้กายเนื้อของคุณแสดงคุณลักษณะออกมาในทิศทางที่ค่อนข้างแตกต่าง จากที่มันควรจะเป็นตามที่รหัสพันธุกรรมของคุณกำหนดไว้ ดังนั้นการแสดงออกมาทางร่างกายจึงอาจมีความแตกต่างไปจากร่างกายของคนปกติทั่วไป เพราะฉะนั้นคุณจึงอาจดูแตกต่างจากสมาชิกในครอบครัวของคุณ คนอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด และหากคุณมาจากกลุ่มดาวลูกไก่พียเดียน คุณก็อาจมีคุณลักษณะเฉพาะบางอย่างที่ไม่คาดคิดดังต่อไปนี้ ดวงตาเป็นรูปเมล็ดอัลมอนด์ซึ่งอาจจะใหญ่กว่าดวงตาของคนปกติ ผมสีทอง ผิวซีด ดวงตาสีฟ้าหรือสีฟ้าเทา จมูกแบบชาวโรมัน ไม่มีความลาดเอียงบนดั้งจมูก รูปร่างตรง สูงและผอม 15 ไวต่อแสง ดวงตาของคุณอาจจะไวต่อแสงสว่าง เพราะดาวเคราะห์โลกเป็นที่ที่มีแสงสว่างเข้มข้นรุนแรงเป็นพิเศษ คุณจึงอาจจะต้องการความเข้มข้นของแสงสว่างน้อยกว่าคนอื่นๆ 16 คุณชอบอยู่ในที่ที่อากาศเย็นๆ และไม่ชอบอยู่ในที่ที่อบอุ่นมากจนเกินไป คุณจะรู้สึกสบายในสภาพอากาศหนาว ในขณะที่คนอื่นๆต้องไปกองกันอยู่หน้าเครื่องทำความร้อน ในขณะที่คนอื่นๆกำลังเล่นอยู่กลางแสงแดด แต่คุณจะนั่งหลบแดดอยู่แต่ในร่ม เอาล่ะ จากทั้งหมด 16 ข้อนี้ ตรงกับคุณกี่ข้อ แล้วคุณเชื่อหรือไม่ว่าคุณคือ Star seeds